แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วชุดที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมถือว่า มีอะไรที่ปังโคตรมากนะครับแล้วไปที่สุดจุดเลยนะครับ ขอให้คุณคิดดีดีพูดดีครับ ใจบุญสุนทรายหน่อยจิตใจอ่อนโยนนิ่งครับรับรอง work โคตรมาก work สุดๆไปเลยนะครับมาที่ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมอาจจะมีที่ drop นิดนึงนะครับ แต่ที่อยากให้ดวงคุณด้านดีขึ้นยังครับ อย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงนะครับ แล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมาย แล้วก็ต้องทันคนนิดนึงแล้วจะดีเองนะครับมาที่ดวงชะตานะครับโปรเจกต์นี้นะครับผมเลือกไพ่ที่3มาครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมก็ถือว่ามีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดวงทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่เครียดง่าย และอย่างสองคุณต้องรู้จักที่จะหนักแน่นต่อเป้าหมายมากกว่านี้และพูดจาดี แล้วจะปังแน่นอนนะครับก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับแต่ตีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ให้เด่นสุดนะครับผมจะขออนุญาตขอตีไปที่ ชุดที่1เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อยู่กดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการบวกกดเปย์ขวาให้ใจด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากก็รบกวน กดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์เจียมให้จบมานี่ สวัสดีครับ